ฮวงจุ้ยเที่ยงวันบุญวันนี้ท่านอาจารย์หมามาห่มผ้าพระธาตุศรีเวียงชัยนะคะอำเภอท่าลี้จังหวัดลำพูน โดยวัดนี้ค่ะ
อ่า
สร้างโดย
ครูบาชัยวงศาพัฒนา นะหรือเราเรียกท่านว่าครูบาชัย ครูบาชัยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ ที่รับใช้หรือว่าติดตามครูบาศรีวิชัย
อืม
มีสองรูปนะครับก็มีครูบาศรีวิชัยครูบาขาวปีแล้วก็ครูบาชัย
ค่ะ
นะครับก็มาบุกเบิกเขาเรียกเทพเจ้าแห่งแห่งเมืองลี้
อ๋อเมืองดี
ใช่เทพเจ้าแห่งชาวเขา
ค่ะ
คนที่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนับถือผี
อืม
เออแล้วก็ ครูบาก็เอาพุทธเนี่ยเข้ามานะวัดที่ที่เรามาเนี่ยก็ก็ก็สร้างทีนี้
ค่ะ
เจดีย์เนี่ยจริงๆอ่ะอยู่ในวัดพระบาทห้วยต้มนั่นแหละแต่ว่าเนื่องจากว่าที่วัดมีพื้นที่น้อยก็เลยต้องมาสร้างด้านนอกวัดนี่ตอนนี้ อ่าที่วัดเนี่ยมันเล็กนะครับเจดีย์นี่ใหญ่มากนะเข้ามาไปยังตกใจเลยไม่เคยมาแต่โตเห็นแล้วแบบเป็นไง
อืม ค่ะ
ใหญ่
ฮือฮาฮือฮาอย่างกับในฝันสวรรค์
ใช่ไหม อืม เนี่ย
ชั้นสูง
แล้วมันเป็นบ้านนอกมากๆนะมันไม่ใช่ในเมืองเลยเพราะฉะนั้นการที่จะสร้างแบบนี้ได้เนี่ยศรัทธาของคนที่เนี่ยต้องต้องต้องเข้มแข็ง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างนึงนะหมู่บ้านแถวนี้นะกินมังสวิรัติ
โอ้โห
แบบนับถือจริงจัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วิธีการปฏิบัติวิธีการดูแลเนี่ยเหมือนพม่าเลยที่ที่ตาโตไปสะอาดเป็นระเบียบ
อืมอืม ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้า นะที่เรามาเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีคนเพราะว่าชาวบ้านไปทำงานอยู่
เอาค่ะ
ทุกเย็นเนี่ยชาวบ้านจะมา
สวดมนต์
สวดมนต์แล้วก็เดิน เดินล้อมรอบวัดนะ
อืม
อืมวัดอันนี้ก็สร้างมาตั้งแต่ปีสามแปด สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะจนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ
นะครับก็เจดีย์นี้ก็บรรจุไว้ด้วยอ่าของสำคัญนะ
อืม
ก็มีตั้งแต่ของอ่าเขาเรียกอ่า ไม้เท้าของพระพุทธเจ้าองค์แรก
อ๋อ โอ
มี
้
มีที่กรองน้ำของพระพุทธเจ้าองค์ที่สอง
ค่ะ
แล้วก็มีพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าโคตมะองค์ที่สี่
อืม
แล้วก็ของสำคัญที่เวลาครูบาเขาไป ธุดงค์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะได้ของของวิเศษของสำคัญมาพระธาตุของพระอรหันต์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็บรรจุไว้นั้นทั้งหมดเลย นะแล้วก็มี ของที่ชาวบ้านเอามาถวายครูบาครูบาก็เอาบรรจุไว้ในพระธาตุทั้งหมด
อืม
ส่วนเจดีย์ลายที่เราเห็นรอบๆเนี่ยที่เป็นองค์เล็กๆเนี่ยก็เป็นตัวแทนพระธรรม
ค่ะ
ก็เป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ก็แบ่งเป็นกองกองกองละ หนึ่งหมื่น นะมีแม่กองนั้นมีทั้งหมดแปดสิบสี่องค์
ค่ะอืม
ก็เป็นตัวแทนของพระธรรม ในในที่นั้นส่วนเจดีย์กำแพงรอบข้างนอกที่ที่เราเราเดินรอบเนี่ย ก็จะมีเป็นพระ ที่เป็นพระในสมัยใหม่
อืม
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปก็จะอยู่รอบๆส่วนด้านในก็เป็นพระประจำวันต่างๆนะรอบนอกสุดเลยเราก็มีที่สงน้ำเหมือนที่เราไปที่ชเวดากอง
ค่ะ อืม
อ่าก็จะมีสงน้ำพระประจำวันเกิดพระประจำปีเกิด
อืม
ก็เต็มหมดเลยที่นี่เป็นที่หนึ่งนะป๋าบอกว่านี่ป๋าเนี่ยอยากมานานมากแล้ว
อืม
แต่ไม่เคยมีโอกาสเลยเพราะมันไกลแล้วก็ใช้เวลานานแล้วตัวท่านอาจารย์เองเนี่ยก็นับถือครูบาชัยวงศ์เนี่ย
ค่ะ
นานแล้วแต่โดนยังจำได้อาจารย์เคยเล่าให้ฟังเรื่องสี่หูห้าตาที่เป็นพระอินทร์
ค่ะอาจำได้
พระอินทร์จำแรง
ค่ะ
นี่ก็ต้นกำเนิดก็อยู่ที่วัดพระบาทห้วยต้ม
โอ้ที่นี่
นะแล้วก็ที่นี่เหมือนกันที่เมืองลี้ลำพูนเหมือนกันนะ
ค่ะค่ะ
อ่ะ เอามา จะนับถือครูบาวง งาน แต่มาไม่ถึงลี้ถึงลี้ มันไม่มันมองไม่เห็น ไม่ถ่าย
ลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
เดี๋ยวเราจะ อ่านคำว่าพระธาตุพระมหาธาตุเจดีย์ด้วยกัน
ขาขามันไม่มันตรง
นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันทามิพุทธังสัพพะเมโทสัง ธัมมะเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพะเมโทสังธัมมะเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพะเมโทสังธัมมะเมพันเต
วันทามิ
คุรุปชา
อาจาริโย สัพพะเมโทสังธัมมะเมพันเต วันทามิกัมมัฏฐาโนสัพพะเมโทสังธัมมะเมพันเต วันทามิอาราเม ทักษิมายังสัพพะเมโทสังธัมมะเมพันเต
วันทามิอุตมะชมพูวาระเหทาเนสีพุทธะ นะโมธัมเม สัตตังสาร
รัตนะ
นะ
ปะปะมังกะกุสันทะสุวรรณคันธัง
ไม้เท้าทาตุโย จัสสติทุติ
ยังโกนาคามนังธัมมะกาลนัง
ที่กอง
ทาตุโย
หัสติปะติยังกัสสปังพุทธจีวรัง
จัตตุขังโคตมังอัฏฐเกสาพระ เกศาแปดองค์ธาตุโย ทัสสติ วันทามิเจติยังสัพพังสัพพฐาเน สุปฏิทิตังสรีระธาตุงมหาโพธิ พุทธรูปังสักกลังสัตตา นาคโลเก เทวโลเก โอมาโลเก ชมพูทีเป ลังกาทีเปสรีระธาตุโยเกสาธาตุโย อะระหันตาธาตุโยเจติยังคันธกุติ จตุราสีติสหัสเส ธัมมัง
ขันเท สัพเพสังปาทะเจติยัง
อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิสัพพทา อาหังวันทามิศีลสา
อันนี้คือที่มีอยู่ใน
ใช่ค่ะ
ที่บรรจุ
ไว้เขาที่ตรงนั้น
เวลาครูบาท่านไปธุดงค์ไปอะไรท่านเก็บรวบรวม
ภะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
อิติโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ ภะคะวะตา
โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิ ขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก กาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติ โก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติ ขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก กาลิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยอาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา โพธิยาปุเรสกยานังนาทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังนาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุโตจะสุเยฐานธรรมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกาทวานาลพันตเต ปทากิเน เสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทางมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกาวานาลพันตเตปทากิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสเตภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต